เมื่อ40กว่าปีก่อน ตอนนั้นตัวเองเป็นฆราวาสนะ อายุก็20ต้นๆได้ไป ประชุมสัมมนาที่ประเทศฝรั่งเศส ตอนที่ไปถึงปารีสเนี่ยอยู่ได้ไม่กี่วันก็ เดินทางไปทางใต้ เพราะว่ามีเวลานะก่อนที่จะการประชุมจะเริ่ม ลงไปทางใต้เพราะว่าอยากจะไป เยี่ยม อาสม ของ ลูกศิษย์คานธีนะคนหนึ่ง จะเป็นชาวฝรั่งเศส เชื้อสายอิตาลี ทำอาสม เพื่อการพึ่งตนเองนะแบบคานธี แล้วก็ บางครั้งก็ ทำกิจกรรมทางด้านสันติวิธีนะต่อต้านสงครามต่อต้านโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ก็ลงไป อยู่ที่นั่นประมาณ 3-4 วัน ต้องนั่งรถไฟนะหลายชั่วโมงทีเดียวนะหลายต่อด้วย พอครบกำหนดก็เดินทางกลับปารีส ตอนนั้นเนี่ย สะพายเป้ไป เพราะมันสะดวก ตอนที่ รอรถไฟเนี่ย เข้าปารีสเนี่ย ตอนนั้นเป็นกลางคืนนะแล้วมันเป็นคืนวันอาทิตย์ด้วย คนก็เยอะทีเดียวนะรอขึ้นรถไฟขบวนเดียวกัน คงจะกลับไปทำงานหรือไปเรียนหนังสือ สถานีนั้นมันก็ไม่เล็กนะ แต่ว่ารถไฟเนี่ย จอดไม่นาน พอรถไฟขบวนที่จะเข้าปารีสนี้มันมาถึงเนี่ย คนก็กลัวกันนะ ขึ้น รถไฟ ส่วนตัวเองเนี่ย ก็มองหานะว่าตู้ของตัวเองมันอยู่ไหน โอ้มันอยู่ไกลเลย ก็เลยรีบสาวเท้านะเดินสาวเท้า แต่มันก็ยังไกลอยู่ สักพักได้ยินเสียงนะเสียงหวูด แปลว่ารถไฟใกล้จะออกแล้ว ตอนนี้ต้องรีบวิ่งแล้ว แต่มันก็วิ่งได้ไม่เร็วเท่าไหร่นะเพราะว่าสัมภาระมันหนัก สักพักนี่ผมว่า รถไฟมันก็เริ่มเคลื่อน ออกแล้วจากสถานี ยังไม่ถึงตู้ของตัวเลย แต่ว่า รอช้าไม่ได้แล้ว ก็เลย ขึ้นตู้ที่ใกล้ที่สุด ตอนนั้นรถไฟก็ออกแล้วนะ แต่ว่า พอขึ้นไปแล้วเนี่ยมัน ก็อยู่ได้แค่บันไดอ่ะ เพราะว่าประตูนี่มันกำลังจะปิด ตัวนี้ก็ ลอดประตูไปได้แล้ว แต่ว่ามัน เข้าไปไม่ได้นะเพราะว่า ติดเป้ ประตูมันก็เลื่อนมาจนกระทั่งเหลือช่องแคบนิดเดียว ดึงเป้ เท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ เข้าไปไม่ได้ รถไฟก็แล่นเร็วขึ้นเร็วขึ้นคนที่อยู่ ในขบวนนั้นก็พยายามดึงนะพยายามฉุด ตัวเองให้ขึ้นไป แต่มัน ก็เข้าไปได้แค่ตัวนะ ดึงเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเป้มันก็ไม่สามารถจะติดตัวขึ้นมาได้ ก็เลยค้างอยู่ตรงนั้นนะ รถไฟก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นเนี่ย ดึงเท่าไหร่ก็ ไม่สำเร็จนะ คนในขบวนนั้นก็ในตู้นั้นก็โอ้แตกตื่นใหญ่ เพราะไม่เคยเห็นนะคน อยู่ห้อยอยู่บนบันไดขณะที่รถมันเร็วขึ้นเรื่อยๆท้ายนะก็ต้องนะ มีทางเดียวที่ จะเอาตัวเนี่ยเข้าไปใน ตู้รถไฟได้ อย่างปลอดภัยนะ ก็คือต้องสละนะสละเป้ ก็ต้องรีบทำด้วย เพราะรถมันเร็วขึ้นเรื่อยๆก็ยังดีนะที่สละเป้ได้ทันนะ ก็เอาตัวรอดนะ ขึ้นมา บนตู้รถไฟได้ นะคนบนนั้นก็โล่งอกกันใหญ่ เป้ใบนั้นเนี่ย จริงๆก็มีประโยชน์นะเพราะมันบรรจุสัมภาระ แต่ว่า บางครั้งนี่มันก็กลายเป็นตัวถ่วง จะวิ่งขึ้นรถไฟก็ไม่สะดวกเพราะว่ามันหนักต้องแบกมัน มีหนำซ้ำพอ ขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปไม่ได้ เพราะว่า เป้นี่มันติดประตู ตอนนั้นเนี่ยนะ ถ้าไม่สลับเป้ออกไปนี่ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็เรียกว่าปลอดภัยได้นะเพราะว่า สลับเป้ ทิ้งเป้ลงไป คนเราเนี่ยในยามวิกฤตในยามหน้าสิวหน้าขวานเนี่ย บางครั้งเนี่ย การสละหรือการทิ้ง ของบางสิ่งบางอย่างแม้จะมี ความสำคัญอย่างไรเนี่ยนะมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะ เพราะว่า ถ้าไม่ทิ้งนะ ก็อาจจะไม่รอดหรือว่าอาจจะเกิดอันตราย มีแต่สละมันมีแต่ปล่อยมันหรือทิ้งมันลงไปนั่นแหละ จึงจะรอดได้ ถ้ามานึกดูเนี่ยก็ผู้คนจำนวนมากนี่ ในยามวิกฤตเนี่ย ถ้าเขาเลือกที่จะปล่อยเลือกที่จะสละ ของบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าของที่หวงแหนเนี่ย ก็ สามารถจะรอดจากวิกฤตได้นะ แต่ว่าคนจำนวนมากก็ ไม่ยอมสละ หวงแหนเอาไว้ สุดท้ายนี้ก็ นอกจาก สูญสิ่งที่มีค่าสิ่งที่หวงแหน บางทีตัวเองก็เอาไม่รอดด้วย หรือว่ายิ่งทุกข์ยิ่งกว่าเดิม อย่างเวลาคนที่เล่นหุ้นเนี่ยนะ ตอนที่หุ้น มันตกเนี่ย หลายคนก็เสียดายนะ หุ้นที่ตัวเองซื้อมา ราคาแพงเนี่ย มันตกลงไปเรื่อยๆถ้าเขา ขายหุ้นหรือเทหุ้นทิ้งนะ ก็อาจจะเสียหายไม่มาก อาจจะแค่ขาดทุนอาจจะขาดทุนเยอะหน่อย แต่ว่าหลายคนนี่ก็ พยายามเก็บนะหุ้น เหล่านั้นเอาไว้ นะเพราะยังมีความหวัง แม้มันจะน้อยนิดว่าราคาหุ้นมันจะขึ้น แต่ปรากฏว่าหุ้นก็ยิ่งตกลงไปเรื่อยๆตกลงไปเรื่อยๆสุดท้ายมัน มีค่ามีราคา ไม่กี่สตังค์ ปรากฏว่าเงินสะสมทั้งหมดที่ ลงไปในหุ้นนี่ มันสูญสลายหายไปหมดเลย หมดเนื้อหมดตัวไปเลยหรือบางทีเป็นหนี้ใช่ซ้ำเพราะว่าไปกู้เงินเข้ามาซื้อหุ้น ถ้าเกิดว่าเขาปล่อยนะหุ้นตั้งแต่ แรกๆหรือตอนกลางๆ ก็จะไม่เจ็บตัวมากนะ อาจจะไม่ถึงกับว่าล้มละลายไปเลย แต่นี่เพราะความหวงแหน หวงหุ้น หุ้นมันดิ่งแล้วก็ยังเกาะหุ้นมันเอาไว้ ก็เลย ย่ำแย่ไปพร้อมๆกับหุ้นด้วย ก็ทำนองเดียวกับคนที่มีธุรกิจที่สร้างมากับตัวนะธุรกิจก็ใหญ่โต นะทีแรกก็ ทำรายได้กับตัวเองมาก แต่ตอนหลังนี่ ธุรกิจมันเกิดมีปัญหา มีแต่ขาดทุนไปเรื่อยๆ แทนที่จะเลิกแทนที่จะยุติ หรือขายไปก็ไม่ เสียดายนะหวง ก็ไปกู้เงินมาต่างเพื่อมาอุดนะ เพื่อมาต่ออายุนะของธุรกิจให้มันไปต่อได้ เพราะมีความหวังว่ามันจะมีทางไป แต่ปรากฏว่า มันขาดทุนลงไปหนักขึ้นหนักขึ้น สุดท้ายก็เจ๊งนะต้องปิดกิจการล้มละลาย หนี้สินทั้งที่มีก็ทำให้ ต้องขายทรัพย์สินอย่างอื่นด้วย ขายรถขายบ้าน โอ้ทำใจไม่ได้นะใจมันยังเกาะเกี่ยวอยู่กับ กิจการยังเกาะเกี่ยวอยู่กับ บ้านรถ อาจจะเป็นเพราะว่ามัน เป็นหน้าเป็นตา เป็นเครื่องหมายของความสำเร็จ พอถูกยึด แต่ว่าใจเนี่ยมันยังไม่ปล่อยไม่วาง ก็เศร้าโศกเสียใจกลัดกลุ้ม จนบางที เครียดจนกระทั่งเส้นเลือดในสมองแตก หรือหัวใจวายเพราะความเครียดหนัก หรือบางคนถึงกับฆ่าตัวตาย ถ้าเขาเพียงแต่ทำใจหรือตัดใจนะ ก็แม้จะสูญเสีย ทรัพย์สมบัติไป แต่ว่าก็ยัง เอาตัวรอดได้ หรือว่า ยังมีสุขภาพดีได้ แต่เพราะไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง บางครั้งสิ่งที่หวงแหนมันก็ไม่ใช่เป็น สิ่งใหญ่โตนะเช่น บ้านรถยนต์หรือว่ากิจการ แต่จะเป็นของ ที่เล็กๆเช่นทองหรือเพชร อย่างเช่น ชายคนนึงตื่นมาไฟไหม้นะโอ้ไฟนี่มันลุกท่วมบ้านเลย ก็ยังพอหนีรอดได้ทันนะจากกองไฟ แต่พอ วิ่งออกไปสักพักนึกขึ้นมาได้ ว่ามันมี เพชรมีทอง นะ เก็บเอาไว้อยู่ ไม่อยากจะให้มันสูญไปกับกองไฟนะ ก็เลย กลับไป แล้วก็ไปเอาเพชรไปเอาทองของมีค่านั้นออกมา แต่ว่าไฟนี่มันท่วมหนัก ออกมาไม่ได้สุดท้ายก็ตายไป พร้อมกับ เพชรหรือทองนะ นี่ก็เป็นเรื่องที่เราได้ยินได้ฟังอยู่ บ่อยๆนะ ทรัพย์สมบัติหรือว่าสิ่งที่หวงแหนเนี่ย อาจจะให้ความสุขกับเรา นะแต่บางครั้งเนี่ยมันก็กลายเป็นตัวที่ หน่วงเหนี่ยว นะ สร้างความทุกข์กับเรา ไม่ใช่เพราะ ต้องเหนื่อยในการรักษามันเท่านั้นนะ แต่ว่าในยามวิกฤตเนี่ย ก็ยังไม่ยอมทิ้งมัน ยังหวงแหน ยังยึดติด ทั้งที่อันตรายก็ มาประชิดตัวแล้ว สุดท้ายก็ มีอันเป็นไป พร้อมๆกับสิ่งที่รักและหวงแหนนั้น มันคงคล้ายๆกับ คนที่บรรทุกนะ หีบสมบัติ ลงเรือ เรือเดินสมุทรเรือทะเล บอกว่ามีพายุนะมีพายุหนัก เรือก็โคลงเคลง หีบสมบัติก็เกิดพลัดตกลงทะเล แต่ว่าเจ้าของนี่ นะหวงแหนหีบสมบัตินั้น รักมันมาก ตัดใจไม่ได้นะที่จะสูญมันไป อันนี้มันตกลงไปในทะเลแล้วนะ แต่ว่าก็ยังโจมลงไป ในทะเลเพื่อจะไปกอบกู้มันขึ้นมา ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลย เพราะมันหนักมาก ลงไปนี่ แม้จะ สามารถจะดำดิ่งไป ถึงหีบสมบัตินั้นได้แต่ก็เอามันขึ้นไปไม่ได้ พยายามฉุดมันขึ้นมาไงก็ไม่มีทางมีแต่มันนั่นแหละที่จะฉุด เจ้าของให้ ดำดิ่งลงไปในทะเล สุดท้ายก็สูญหมดนะสูญทั้งทรัพย์สูญทั้งชีวิต อันนี้เพราะความยึดติดนะเพราะความหวงแหน และจริงๆเนี่ยถ้าใช้เหตุใช้ผล ก็ย่อมรู้ว่ามันไม่มีทางที่จะ กอบกู้มันมาได้ ในยามนั้นก็มีแต่ เอาตัวให้รอด แต่ว่าบางครั้งคนเราเนี่ยมันก็ ด้วยความยึดติดนะหวงแหนก็ทำให้หลง พอหลงเข้า สิ่งที่ทำไปมันก็กลายเป็นอันตรายกับตัวเอง นอกจากไม่เกิดประโยชน์อย่างที่หวังแล้วยังเป็นโทษ ซ้ำเพิ่มอีกนะ คนเราทุกข์เนี่ยเพราะความหลงนะ หรือว่าซ้ำเติมตัวเองเนี่ยเพราะความหลง หลงนี่มันมีสองอย่างนะ คือหลงลืมนะกับหลงผิด หลงลืมก็เช่นลืมตัวนะ ลืมตัวนี้ก็มันมีตั้งแต่ลืมกำพืชนะ กำพืชหรือพื้นเพเป็นชาวนาชาวไร่เป็นคนยากจนได้ดิบได้ดีแล้วก็ลืมตัว ลืมพ่อลืมแม่ที่เป็นชาวนาชาวไร่นะ อันนี้เราเคยได้ยิน แต่ถึงแม้จะไม่ลืมกำพืชนะแต่ว่าไอ้ที่ลืมตัว ทำอะไรวู่วามไปตามอารมณ์ด้วยแรงโทสะด้วยโมหะหรือด้วย โลภะก็แล้วแต่ มันก็เกิดขึ้นบ่อย คืออารมณ์มันครอบงำ ทำให้ขาดสติทำให้ลืมตัว จึงพูดจึงทำในสิ่งที่ เป็นโทษนะทั้งกับผู้อื่นและกับตัวเอง อันนี้เรียกว่าถูกอารมณ์ท่วมทับนะ ซึ่งถ้าจะไปแล้วก็คือการลืมกายลืมใจนั่นแหละ ลืมกายลืมใจ ลืมใจคือนะไม่รู้ว่า ความคิดหรือว่าอารมณ์ใดที่มันกำลังครอบงำอยู่ หลงเข้าไปในความคิดหลงเข้าไปในอารมณ์ ในตอนนั้นนี่ ปัญญาอะไรต่างๆนี่ก็ไม่ทำงานแล้ว ความคิดนะผิดชอบชั่วดีหรือ ความ คิดเรื่องประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ก็ ลืมหายไปหมด อันนี้ก็เพราะลืมใจ ลืมกายคือลืมไปว่าไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไร กินข้าวก็ไม่รู้ว่ากำลังกินข้าวนะหรือว่า นั่งฟังก็ไม่รู้ว่ากำลังนั่งฟังอยู่ อาบน้ำก็ไม่รู้ว่ากำลังอาบน้ำ อันนี้เพราะว่ามันลืมใจนะพอลืมใจมันก็ลืมกายได้ง่าย และเช่นเดียวกันพอลืมกาย มันก็ลืมใจได้ง่ายเหมือนกัน แล้วก็เลยว่าไม่รู้ว่าทำอะไรลงไป อันนี้เรียกว่าหลงลืมนะ หลงลืมแบบนี้เพราะขาดสติ อีกอันนึงคือหลงผิดนะ หลงผิด ไปยึดสิ่งต่างๆรวมทั้งทรัพย์สมบัติว่าเป็นของกูของกู อันนี้สำคัญมากเลย พอยึดเป็นของกูแล้วเนี่ยมันจะหวงแหนมันจะ พยายามรักษา เก็บงำเอาไว้ให้ได้ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมสูญ ทั้งที่มันเป็นภาระแล้ว มันสร้างปัญหาแล้วหรือว่ามันเป็นตัวที่ทำให้ ไม่สามารถจะไปต่อได้ไม่สามารถจะหลุดรอดได้ก็ยังไปหวงแหนมัน อันนี้มันมีพื้นฐานมาจากความหลงผิดนะว่าเป็นของกูของกู และที่หลงผิดว่าเป็นของกูเพราะว่าไปติดในสุขที่มันให้ ไม่ว่าจะเป็นสุขทางกายหรือสุขทางใจ อย่างเช่นทองหรือเพชรเนี่ยมันไม่ได้ให้ความสุขทางกายเท่าไหร่นะแต่มันให้ความสุขทางใจ ซึ่งจริงมันก็ไปสนองปลนเปลือยความรู้สึกว่าตัวกูนี่แหละ ตัวกู มันไปพนอมันไปปรุงมันไปทำให้ตัวกูมันฟูนะเมื่อได้เป็นเจ้าของได้ครอบครองมัน อันนี้พอ ไปยึดติดนะในสุขนั้นเนี่ย หรือในสุขที่มันให้ พอทำท่าจะเสียมันไปเนี่ย ก็เลยไม่ยอมไง ไม่ยอม และครั้นเสียไปจริงๆนะมันก็เกิดทุกข์ขึ้นมา พอติดสุขมันก็เลยเกิดทุกข์เกิดทุกข์คือความเศร้าความโศกความเสียดายความอาลัยอาวรณ์ ซึ่งที่จริงแล้วมันก็บั่นทอนจิตใจ แต่คนเราก็มักจะ ไปยึดในอารมณ์เหล่านี้ ทีแรกติดสุขก็เลยยึดทรัพย์สินเงินทองเพชรนิลจินดา พอเสียมันไป เกิดความทุกข์ขึ้นมาก็ยังไปยึดความทุกข์นั้นอีก ไม่ว่าจะเป็นความโศกความเศร้าความเสียใจความอาลัยอาวรณ์ ทำไมถึงไปยึดความสุขเหล่านั้นทำไมถึงไปยึดความทุกข์เหล่านั้น เพราะขาดสตินะ เพราะลืมตัว ยึดติดในสิ่งต่างๆที่ให้สุขกับเรา ว่าเป็นของกูของกูนี่ว่าเป็นเพราะ นะความ ไม่รู้ความจริง เหลือวิชา คือไม่รู้ว่า มันไม่มีอะไรที่เป็นของเรา ไอ้ตัวนี้แหละที่ทำให้เป็นตัวการแห่งความทุกข์ ที่เกิดขึ้นกับใจในยามที่สูญเสียพลัดพรากมันในยามที่อนิจจังมันทำงานหรือแสดงตัว แต่พอความทุกข์เกิดขึ้นแล้วก็ยังไปยึดมันอีกนะ อันนี้เพราะว่าขาดสติ เป็นเพราะความหลงลืมเพราะความลืมตัวก็เลยไปยึดความทุกข์เขา แต่ถ้าว่ามีสติเมื่อไหร่นะ ไอ้การปล่อยการวางไอ้ความทุกข์เหล่านั้นก็เกิดขึ้นได้ง่ายนะ เพราะว่าพอรู้ตัวเมื่อไหร่นะ พอไม่ลืมกายไม่ลืมใจรู้กายรู้ใจมันก็ เห็นก็รู้ทัน อารมณ์เหล่านั้น พอเห็นแล้วรู้ทันมันก็วาง อันนี้เรียกว่าวางได้เพราะมีสติ ปล่อยได้เพราะมีสติ สติมันทำให้รู้ทัน นะหรือว่ารู้ทุกข์ที่เกิดขึ้นกับใจ หรือเกิดขึ้นกับกายก็ตามนะเช่นทุกขเวทนา ก็รู้ได้นะถ้ามีสติรู้แล้วก็ไม่ยึดมันรู้แล้วก็วางมัน ไอ้สติมันไม่เพียงแต่ช่วยทำให้ รู้ทันอารมณ์ หรือความทุกข์ที่เกิดขึ้นเท่านั้นนะแต่มันยังช่วยทำให้เห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง เมื่อเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง รวมทั้งเห็นความจริงของกายและใจเนี่ย มันก็รู้ว่า ไอ้กายและใจก็ดีกายก็ดีใจก็ดีก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ทำให้เห็นว่า ไอ้ที่ยึดว่าเป็นกูเป็นของกูเนี่ยกายเป็นของกายเป็นกู เป็นของกูนี่มันไม่ใช่ แม้กระทั่งความโกรธก็ไม่ใช่กู ใจก็ไม่ใช่กู พอมันเห็นเช่นนี้เนี่ยเห็นความจริงของกายและใจนี่มันก็ทำให้เกิดปัญญาขึ้นมา แล้วมันก็ทำให้เกิด มันทำให้ความหลงผิดเนี่ยมัน ลดน้อยถอยลง จนเห็นว่าจนรู้ว่า ไม่มีอะไรที่จะยึดเป็นของกูได้ ตรงนี้ปัญญาก็เกิดนะพอปัญญาเกิดก็การปล่อยวาง แม้กระทั่งในสิ่งที่ให้ความสุขกับเราเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเพราะรู้ว่า ยึดไม่ได้ นะไม่ว่าจะเป็นยึดว่าเป็นของกูยึดเป็นกูหรือว่ายึดว่าสุขก็ตามยึดว่าเที่ยงก็ตาม แล้วมันก็ไม่น่ายึดด้วย เพราะว่าในที่สุดมันก็ต้องแปรผันไปในที่สุดก็ต้องสูญเสียไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการ มีสติรู้ทัน ความคิดและอารมณ์ จนต้องเห็นความจริงของกายและใจมันสำคัญมากเลย นอกจากตัวมันเองจะช่วยทำให้ปล่อยวางความทุกข์ นะที่เกิดขึ้นกับใจได้แล้วเนี่ย มันช่วยทำให้ เกิดปัญญาที่ทำให้ สามารถปล่อยวาง สิ่งที่มัน ให้ความสุขกับเราได้ ซึ่งที่จริงถ้ามีปัญญาก็จะพบว่ามันไม่ได้ ให้ความสุขกับเรา 100% นะมันก็เป็นสุขที่เจือไปด้วยทุกข์ บางทีก็เป็นสุขชั่วคราวแต่ทุกข์ยาวนาน แล้วก็มองไปมีปัญญาเจรณาเห็นความจริงไปเรื่อยๆก็จะพบว่า มันไม่ใช่แค่สุขที่เจือไปด้วยทุกข์นะมันเป็นทุกข์ล้วนๆเลย ถึงตอนนั้นแหละนะมันก็วางเลย อันนี้เพราะรู้นะ ทีแรกรู้ตัวก่อนรู้ตัวเพราะมีสติว่าได้สติ ต่อไปมารู้ความจริง เกิดปัญญาขึ้นมา แต่แม้ว่าจะยังไม่รู้ความจริงนะอย่างแจ่มแจ้ง แต่ถ้ารู้ตัว นะไม่ไปเผลอยึด นะความทุกข์ความเศร้าความโศก ในยามที่สูญเสีย สิ่งรัก สิ่งที่ยึดติดเอาไว้ มันก็ยังช่วยได้เยอะนะ อย่างน้อยก็ทำให้ รอดจากวิกฤตหรือพ้นจากอันตรายได้หรือว่าไม่ซ้ำเติมตัวเอง